เที่ยวแรกช้าค่อนข้างเยอะนะครับช้าอยู่90นาทีเลย กลายเป็นว่าวิ่งเข้ามาเวลาเก่าอะ รถเร็ว168นะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลา ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่168หยุดและส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Kantang ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่168เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
86ก็ช้าอยู่ชั่วโมงนะครับเพราะรอทาง168มา
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะลงที่สถานีบ้านโป่ง ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถเปิดดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงนั่นเลยครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่86จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง นครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถด่วนขบวนที่86เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา ขบวนที่352หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ราชบุรีปลายทางสถานีธนบุรีครับ ขบวนรถที่วิ่งออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาล โป่งมะเดื่อนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
รถเร็ว170นะครับกำลังจะเข้าสถานีบ้านโป่ง วันนี้วันแรกนะครับที่มาถึงกรุงเทพเป็นเวลาใหม่ ก็เข้าบ้านโป่งมาล่าช้าประมาณ ชั่วโมงเศษนะ โอ้
มันน่าจะมีอะไรสะดุดก็ขบวนเลยช้า
ผมว่าน่าเปิดน่าจะใน68เนี่ยนะ
อืม เพราะรถมันวิ่งระบบทางเดียวนี่มันต้องทางหนักกันมา
มัน รอทางกันนานนะ
นี่84ออกโบราณแล้ว
นั่นนะ
ไอ้นี่ออกแล้วจะนั่นแล้ว84ก็จะมาแล้ว
ครับ มาตาม4111ทำขบวนนะ
ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong มีความประสงค์จะลงที่สถานี Banpong ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ
ขึ้นเลยตู้ไหนก็ได้ขึ้นเลย ขึ้นเลย
ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาและหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางยะลา
ก้าวง่ายๆก้าวง่ายๆขึ้นเลยง่ายๆก้าวง่ายๆจะได้ก้าวง่ายๆข้ามไป
ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้วที่สถานี
เราไปด้วยเปล่าเราไปด้วยเปล่า ไม่ไปไม่ไป
นครปฐม ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ลงหมดแล้วใช่ไหม70โดยสารดีพี่เดินทางต่อเลยครับ ทางลงเดินตรงไปนู่นเลยเดินตรงไปนู่นเลย ทางลงเดินตรงไปนู่นเลยจ้าเดินตรงไปเลย
ตามมาด้วยรถด่วน 84 นะครับล่าช้า 100 นาที รอทางกันมาครับ ถือว่า 84 ไปนะครับก็จะมี 172 ไล่ตามมาติดๆเอง นี่ 84 ก็เพิ่งได้ทางนะครับเพราะมัน 170 เพิ่งออกไปเมื่อสักครู่อะ
โปรดทราบที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวา และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวน 84 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีตรัง สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งมาแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
รถเร็ว1.2เข้าสถานีบ้านโป่งนะครับล่าช้าประมาณ50นาที เพิ่งเริ่มต้นนะครับยังไม่เข้าที่เดี๋ยวต่อไปคงจะเข้าที่มากขึ้น
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถนะครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่172หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Su-ngai Kolok ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายา บางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ